ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนธัญบุรี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานประเภททดลองเรื่องปล่องขยายแสงแบบพาราโบลาค่ะ สมาชิกนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกรสุดสันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐสิทธิ์ สุรคายครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพรอภิรักษ์ลี้พลค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์กิติการเจโซ และอาจารย์ประภาดาอินทรพานิชค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านรับชมคลิปสนุกๆของพวกเราได้เลยค่ะ
ต่อมาจะเป็นที่มาของโครงงานเรื่องปล่องขยายแสงแบบพาราโบลานะคะ จากปัญหาที่พบเห็นได้ทั่วไปเลยก็คือแสงธรรมชาติไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ภายในอาคารได้อย่างทั่วถึงนะคะทำให้เราจะต้องมีการนำแสงสว่างทดแทนมาใช้ ซึ่งก็ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางคณะผู้จัดทำก็เลยอยากจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้สามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้นะคะ โดยเราจะนำทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เรื่องพาราโบลานะคะ มาประยุกต์ใช้ทำให้เกิดเป็นตัวโมเดลกล่องทึบค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะ ทางคณะผู้จัดทำได้ประดิษฐ์ตัวโมเดลกล่องทึบขึ้นมา 2 กล่องเพื่อที่จะพิสูจน์ความสามารถในการกระจายแสงของปล่องขยายแสงแบบพาราโบลานะคะ ต่อไปจะเป็นการอธิบายวิธีการสร้างโมเดลกล่องทึบค่ะ
ครับในส่วนของตัวโมเดลกล่องทึบนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดไม้ออกมา ทั้งหมด 12 แผ่นนะครับ จากนั้นผมจะยึดด้วยเหล็กฉากให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับ และใช้ซิลิโคนอัดเข้าไปไม่ให้แสงเข้า จากนั้นจะเป็นในส่วนของฝาปิดนะครับ ผมจะนำแผ่นไม้ไปเจาะรูตรงกลางขนาด 5.5 เซน และนำแผ่นไม้กับกล่องสี่เหลี่ยมติดตั้งบานพับเข้าไปครับ เพื่อให้สามารถเปิดปิดได้เป็นฝาปิด ส่วนตรงกลางนะครับ ที่เจาะรูไว้เราจะไว้ติดพาราโบลา 2 แบบครับ มีพาราโบลากระจายแสงและพาราโบลารวมแสงนะครับ เริ่มที่พาราโบลากระจายแสงก่อนนะครับ ผมจะเอาจานรูปทรงพาราโบลานะครับ กับ แผ่นพลาสติกสะท้อนแสงนะครับนำแผ่นพลาสติกสะท้อนแสงติดเข้าไปใน ตัวจานรูปทรงพาราโบลาข้างในครับ และนำจานรูปทรงพาราโบลาไปติดที่รู ที่เราเจาะไว้นะครับ ในส่วนต่อมาเป็นส่วนของพาราโบลารวมแสงนะครับ มันคือถ้วยอะคริลิกรูปทรงพาราโบลานะครับจะเอาถ้วยอะคริลิกรูปทรงพาราโบลาติดเข้าไปในจานรูปทรงพาราโบลาครับ ติดด้วยเทปต่อมาเป็นส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงนะครับ
ในส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงนะครับ ผมจะใช้บอร์ด ESP32 Multiplexer TCA 958A Breadboard เซ็นเซอร์วัดความเข้มแสง BH1750 สาย jumper ผู้ผู้และผู้เมียครับ โดยผมจะนำ ESP32 กับ TCA 958A มาเสียบไว้กับเบรดบอร์ด จากนั้นผมจะติดตั้ง BH1750 ไว้ที่ 4 มุมของกล่องครับ โดยมีระยะห่างระหว่างเซ็นเซอร์กับจุดศูนย์กลางของกล่อง 27.5 เซนติเมตร จากนั้นผมจะใช้สาย jumper ในการจ่ายไฟให้กับ BH1750 และส่งข้อมูลจาก BH1750 มาที่ CCA 958A ครับ ต่อมาจะเป็นการอธิบายหลักการทำงานของปล่องขยายแสงแบบพาราโบลานะครับ และนี่คือเส้นพาราโบลา2เส้น มีเส้นสีแดงและเส้นสีฟ้าครับ นี่คือพระอาทิตย์ครับ แล้วแสงจากพระอาทิตย์บางส่วนของมันเนี่ยจะกระทบกับจุดโฟกัสของพาราโบลาสีแดงทำให้มันเกิดการสะท้อนและเข้าไปภายในกล่องครับ และจะมีแสงอีกแสงหนึ่งที่มันจะไม่ตกกระทบกับจุดโฟกัสครับ มันจะทำให้มันสะท้อนไปมาภายในพาราโบลาทั้ง2อันนั่นแหละครับ แล้วทำให้บางส่วนของมันเนี่ย สะท้อนภายในกล่อง แล้วบางส่วนของมันก็จะสะท้อนออก นอกกล่องครับ
ต่อไปจะเป็นการอธิบายสมการที่ใช้ในโครงงานนะคะ โดยเริ่มจาก x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับลบ 4cy ลบ k ค่ะ เราแทนค่าจุด h และ k ด้วย 0 ทั้งคู่นะคะ จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับลบ 4cy ค่ะ เปลี่ยนตัวแปรใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยแทนค่า x เท่ากับ w ส่วน 2 มีค่าเป็นความกว้างค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เราใช้ตัว w ส่วน 2 นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเมื่อเรานำไปคำนวณในวัสดุพาราโบลาที่มีขนาดแตกต่างจากตัวที่เราใช้ทดลองนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวแปร y แทนค่าด้วย d ซึ่งมีค่าเป็นความลึก และ c แทนค่าด้วย f ซึ่งเป็นจุดโฟกัสค่ะ เราได้นำตัวแปรใหม่ทั้งหมดมาแทนลงในสมการนะคะ จะได้เป็น w ส่วน 2 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับลบ4 fd ค่ะ แก้สมการหาตัวแปร f และแทนค่าที่เราวัดได้จริงจากวัสดุของเรานะคะ จะได้จุดโฟกัสมีค่าประมาณที่ 1.641 ค่ะ ถัดมาเราจะนำจุดโฟกัสนะคะ ไปเป็นจุดยอดของพาราโบลาชนิดที่ 2 ค่ะ และนำสูตรทั่วไปของพาราโบลาแบบคว่ำนะคะ ลงมาแทนค่าตัวแปร h ด้วย 0 และตัวแปร k ด้วย 1.641 ค่ะ แก้สมการหาตัวแปร f นะคะ จะได้ค่าจุดโฟกัสอยู่ที่ประมาณ 1.93 ค่ะ เรานำค่าทั้งสองแทนลงในสมการทั่วไปของเรานะคะ จะได้ x กำลังสองเท่ากับลบ 6.564y นะคะ เป็น สมการพาราโบลาของเส้นสีแดง และ x กำลังสองเท่ากับลบ 7.72y ลบ 12.66 นะคะ เป็นสมการของพาราโบลาเส้นสีฟ้าค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองทั้งหมด 10 ครั้ง เราได้ค่าเฉลี่ยความสว่างของปล่องปกติอยู่ที่ 5.39 และค่าเฉลี่ยความสว่างของปล่องที่มีพาราโบลานะคะ เท่ากับ 11.97 ค่ะ แสดงให้เห็นว่าตัวปล่องขยายแสงแบบพาราโบลาสามารถใช้ขยายแสงได้จริงมากถึง 2.2 เท่า หรือ 112%ค่ะ หากเราสามารถนำตัวปล่องขยายแสงแบบพาราโบลาไปประยุกต์ใช้ได้จริงภายในอาคารนะคะ จะทำให้เราสามารถประหยัดการใช้แสงสว่างทดแทนและประหยัดค่าใช้จ่ายที่ตามมาได้ค่ะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนธัญบุรีขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันที่คณะวิทย์จุฬานะคะ
เจอกันที่คณะวิทย์จุฬานะครับ
เฮ้